สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกคนเนาะ มื้อนี้มาพ้อกันคือเก่าช่องสูตรหวยห้าเก้า มื้อนี้เอาเลขสี่โตมาฝาก เป็นเลขที่มาบ่อยที่สุดของปีหกหก แล้วก็สิมีประมาณเลขบนและเลขล่าง อ่ะเดี๋ยวก่อนที่เฮาสิไปพ้อกันในคลิปเลขมาบ่อยของปีหกหก เดี๋ยวมาพ้อกับคำเตือนของทางช่องซะก่อน อ่าคำเตือนก็ช่องนี้เป็นเพียงแนวทาง เพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมาย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะ อ่าอันดับแรก เลขสี่ตัวที่มาบ่อยที่สุดของปีหกหกขอให้เป็นเลขบนก่อนนำเสนอเลขบนก่อน เลขที่มาบ่อยที่สุดก็คือเลขหนึ่งอ่าเลขศูนย์ก่อน เลขศูนย์ เลขหนึ่ง เลขสองแล้วก็เลขสามมาในเลขสามตัวบน อาจจะเป็นเลขหลักร้อย หลักสิบหรือหลักหน่วย แต่เลขสี่ตัวนี้ก็คือมาทุกงวด ก็เลยเอามาให้พี่น้องเบิ่งกันนะอ่าเดี๋ยวเริ่มกันเลย งวดแรกของปีหกหกอ่าออกอยู่ที่สามตัวบนเป็นเลขห้าหนึ่งเก้าก็เข้าไปที่เลขหนึ่งงวดถัดมาออกสี่หนึ่งหนึ่งอ่าสี่หนึ่งหนึ่งก็เข้ามาในเลขหนึ่งสองตัวเลขสี่ตัวในช่องนี้มาออกในช่องนี้อย่างน้อยหนึ่งตัวเป็นเลขของเลขสามตัวบนอ่างวดนี้ก็มาในทางที่เลขหนึ่งก็เข้าไปอีก เลขนี้ออกหกห้าสองก็มาที่เลขสองเดี๋ยวชี้เลขสอนให้เบิ่งเลยดีกว่า ว่าเลขนี้อ่ะงวดนี้ออกแปดเจ็ดสามก็มาในทางที่เป็นเลขสามเดี๋ยววงส่วนเลขนี้เก้าศูนย์เจ็ดก็มาที่เลขศูนย์ งวดนี้ เก้าศูนย์หก ก็มาที่เลขศูนย์ เลขสี่ตัวนี่ งวดนี้ ศูนย์หนึ่งเก้า ก็มาเลขศูนย์และเลขหนึ่ง งวดนี้ เก้าศูนย์สาม ก็มาเลขศูนย์และเลขสาม เข้าเลขศูนย์และเลขสาม งวดนี้ สองเจ็ดสอง ก็เข้าเลขสอง สองตัว งวดนี้ แปดเจ็ดสอง ก็เข้าที่เลขสอง งวดล่าสุดออก หกศูนย์ห้า ก็มาที่เลขศูนย์ ก็ถือว่าเข้า เข้าดี ทั้งหมดนี่ก็เข้ามาทั้งหมด สิบสอง งวดที่เป็นเลขสี่ตัวมาบนมาบ่อยนี่ นี่ ถ้างวดนี้เข้าอีกก็จะเป็นงวดที่ สิบสาม สำหรับเลขสี่ตัวนี้ เป็นเลขศูนย์ เลขหนึ่ง เลขสอง แล้วก็เลขสาม เขาดี ถือว่า ถือว่าเลขสี่ตัวนี้ก็ยังทำได้ดี ต่อไป อ่า เลขสี่ตัว ที่มาบ่อยล่างปีหกหก ก็จะเป็นในทาง เลข เจ็ด เลขเก้า เลขศูนย์ เลขห้า อันนี้ก็เป็นเลขสองตัวล่าง อ่ะ อ่ะ งวดแรก ก็ออกไปที่เลขเจ็ด เข้า งวดที่สอง มาที่เลขเก้า เข้า งวดที่สาม มาที่เลขศูนย์ นี่ก็เข้า งวดที่สี่ มาในแนวทางเลขห้า ห้าห้าล่างสองตัว ก็เข้า งวดนี้ มาเลขเจ็ด นี่ก็เข้า งวดนี้มาเลขเก้า เขา งวดนี้ มาเลขเจ็ด เข้า งวดนี้มาเลขห้า นี่ก็เข้า งวดนี้ มาเลขเก้า เข้า งวดนี้ก็มาทั้งเลขเก้าและเลขศูนย์ มาสองตัว งวดนี้ มาเลขศูนย์ เข้า ส่วนงวดนี้ หนึ่งหก เลขสี่ตัวนี้บ่มาก็ถือว่า หลุดไปหนึ่งงวด ทั้งหมด สิบสองงวดก็หลุดไปงวดหนึ่งก็ถือว่า เลขสี่ตัวนี้ที่มาล่างเนี่ยก็ยังทำได้ดีอยู่ นี่ เลขสี่ตัวล่าง เจ็ด เก้า ศูนย์ ห้า ทั้งหมด สิบสองงวดหลุดไปงวดหนึ่งคืองวดล่าสุดงวด หนึ่งหก แต่ ความเป็นไปได้ว่าหลุดหนึ่งงวด งวดนี้นี่ รอเลย เจ็ดเก้าศูนย์ห้าล่าง เอา ฝากพี่น้องไปเบิ่งไปพิจารณาเบิ่งเนาะ เลขทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็ไม่ใช่เลขสูตรเป็นเลขที่ทางช่อง เอามาคิดวิเคราะห์ให้พี่น้องได้เบิ่งกัน นี่ อันนี้เป็นเลข สี่ตัวบน สี่ตัวบนที่มาบ่อยในปีหกหก แล้วก็เลขนี้ สี่ตัวที่มาบ่อยล่างปีหกหก อ้าว ฝากพี่น้อง ไปเบิ่งไปพิจารณาเบิ่ง คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลาย ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะพี่น้องที่เพิ่งเข้ามารับชมรับฟัง เพื่อไม่ให้พลาดในคลิปดีๆ การวิเคราะห์เลขหรือว่าเลขสูตรต่างๆในของทางช่องอ่ะ กะ คลิปนี้กะ ขอบคุณเนาะ ขอให้พี่น้องรวยๆถูกหวยกันทุกคนขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ